มันอยู่ตรงนู้นแล้วมันย้ายที่ไงพี่มันบอกแล้วว่าผมอ่าน
อ่า
อืม
ในนั้นมันย้าย
หมั่นไส้เลย
ไอ้เหี้ยไอ้แจ็คอีร้อยสองคันนั้นมันชื่อเดียวกันเลยนะ อ๋อเปลี่ยนแค่ศูนย์แปดกับ หนึ่งเก้าอ๋อมันเป็นแคนของมันแม่งใช้ชื่อเดียวกันหมดเนี่ยไอ้แจ็คอีร้อยเนี่ยแต่เปลี่ยนแค่ตัวเลขหนึ่งเก้ากับศูนย์แปดไอ้เหี้ย ตกใจหมดคิดว่าแต่แม่งไปคิดว่าแต่แม่งคนคนเดียวมันจะเล่นยังไงวะสองคัน
เล่นดูแล้วงง
ด่านเนี้ยที่มันบัฟใหม่อ่ะมันทำด่านใหม่ไหม มีต้นไม้เยอะขึ้น
ผมชอบภาพมันนะมัน
ที่
เขาสูง
สวยนะ
เออ
เขาสูงชันเป็นสง่า
ที่มันชุ่มชื้น
ดินมันดูเหมือนดินนี่
เออ
ภาพมันสวยขึ้นพี่หนุ่มผมว่า
อ่า
เออต้นหญ้าก็เป็นธรรมชาติ
ผมว่าเพราะว่ามันเอาไอ้ Xbox สามหกศูนย์ ออกอ่ะมันเลยรันกราฟิกได้ดีขึ้น
ใช่ Xbox สามหกศูนย์ภาพแม่งโคตรทุเรศเลย โอ้โห หนึ่งศูนย์สามแม่งโดนอาร์ตี้บอมไอสัตว์เสือกวิ่งลงไปตรงนั้นมึง
เอ้า
ไรแล้ว
มีธงเหรอ
ก็โหเหี้ยทีเดียวเองเหรอตัดเลย
เออถอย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 
โอ้โห ใครมารู้ยิงกู
เดินตัวเดินตัวนี้มันเตี้ยลงด้วย
ปืนแม่งโคตรแรง
เดินตัวนี้มันเตี้ยลง
สี่สามศูนย์แม่งยิงผมทีรถไปสามร้อยสี่ร้อยเหี้ยแม่ง
ปืนแม่งแรงเนี่ยปืนอย่างแรงเลย
เว้ยไอ้เจ็ดไปยิงไอ้เจ็ดไม่เข้าวะ
เอ้ย
โอ้พวกแม่งลุยมาเว้ย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย เหี้ย
เฮ้ยถอยถอยถอย
เรื่องยังไงมึงวะ
ถอยถอยถอย แมนแมน แมน เย้ย แมน อยากอยากจะเพิ่งเข้าไปนี่
โอ้ย พี่พี่
โอ้
เฮ้ยข้างหลังก็มา
ข้างหลังมันต่อ
เดี๋ยวมันตัดเนิน
โอ้กูโดนทั้งโอ้
ข้างหลังแม่งก็จะยิงกู
ยเพียบเลยตาย
ผมโหลดอยู่สิบห้าวิสิบสี่วิ
โอ้
ผมไม่น่ามาทางนี้เลย
สี่สามศูนย์ยูสี่สามศูนย์ยู
โอ้ย ข้างล่างพี่อย่าถอยออกมามันอยู่ตรงนี้กันเนี่ยเต็มเลยเนี่ยข้าง
วางผมแล้ว
เออ
ล่างเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮียตัดขาดอีกตัดได้ เร็ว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 ไหม
ผมแม่งถอยลงมาโดนเวอร์วารอนยิงแม่งมันอยู่บนกลางสนามกันไอ้พวกวารอนพวกอะไรอะ
โอ้โห
ไปแล้วนะไปแล้ว
ผมนะเว้ยบทแม่งชนะนะผมยิงเหี้ยอะไรไม่เคยได้เลยไอ้ที่เวลายิงได้เยอะไม่ชนะไอ้สัตว์กูโคตรงงแม่ง
เออ วิ่งมาแล้วโอ้ย
โอ้โห กระสุนพัง สัตว์เอ้ย ไอ้
ไม่มี
ผมยิงได้สองนัดเองเกมนี้ยิงได้สองที
เหี้ย
ไม่มีผีช่วยผมแน่ไม่ได้ช่วย
ไอเวนไอเลวอะไร
โอ้ยไอตีแบบว่า แต่กระดิกคือกูยีวะเลย
ไม่มีใครช่วยได้หรอกอาจารย์เกมผมถอยลงไปผมก็โดนขยับรถลงไปแม่งโดนยิงตลอดเลย
เออ โดนโดนยิงข้างหลัง
งั้น
ความสุขความสามารถ
เพราะมันอยู่ข้างหลังเราอ่ะไอ้พวกที่รถกลางแม่งเสือกวิ่งไปทางนู้นปล่อยให้รถแม่งลุมมาทางหลังเนี่ยยิงเอายิงเอาเนี่ย
อืม
ไม่เอาไม่ตาหน้าเอาใหม่ แยกไปกินมาม่า
อุ้ยหัวล่มหัวล่ม โอ้ยดีมันยิงพี่หนุ่มไม่เข้า
โอ้ยหัวล่มโอ้ยหัวล่มคุณนมขยับไว้ขยับไว้ มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
หมดแล้วเม็ดสุดท้ายแล้วเมื่อกี้หมดแล้ว
มันหมดแล้วเออหมดแล้ว
เม็ดสุดท้ายแล้วยิงเลย
ยิงใต้ตามสบายเลย
หมดแล้วมันมันโหลดแล้วมันโหลดแล้วมันโหลดแล้วมันยิงพี่หนุ่มไปสี่เม็ดมันเข้าสองเม็ดนะมั้ง
เออ เออนั่นแหละ
ยิงพี่หนุ่มเข้า
ยิงมันยิงมัน ไม่ต้องไปสนใจคันอื่นยิงยิงหัวล่มเลยเลย
ได้ เห็นมันยิงพี่หนุ่มไปสี่นัดเข้าแค่สองนัดเอง
เออ เออ
สัตว์นี่ก็ยิงกูอะ
นี่ไง
เอาแม่งเลยยิงหัวมันเลย
ตัดแม่งเลย ไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้โหเหลือเมาส์ของของแรงของแรง
เดี๋ยวให้ไอ้สามเดือนไปจัดการเมาส์อะ
แรง เออต้องแจ็คอีร้อยอย่างเดียวเลยมาแล้วบุ้ม
เดี๋ยวก็ทีเดียวกันน็อกแล้วยิงตูด
เรียบร้อย ไอ้สัตว์
อี ห้า มันแข็งนะ
โอ้ยเหี้ย ติดลบ
สี่
ยิงได้สองนัดตาย
ไม่มี